ออกไปเที่ยวเมืองกาญจน์ในอำเภอศรีสวัสดิ์ เมืองเล็กๆที่เงียบสงบ ชมธรรมชาติบนสายน้ำ ที่อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์กับแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ ล่องเรือชมทะเลสาบ บุกพระธาตุ เที่ยวน้ำตกเอราวัณ แวะนอนบนแพริมน้ำ อิ่มเอมกับธรรมชาติในบรรยากาศของภูไพเรกรีสอร์ท ติดตามได้ใน focusthailand สัปดาห์นี้นะคะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ focusthailand นะคะ รายการท่องเที่ยวที่จะพาคุณผู้ชมออกไปเที่ยวเมืองไทยให้หายคิดถึง ค้นหาประสบการณ์ใหม่ของการท่องเที่ยว เพิ่มคุณค่าของวันพักผ่อน วันนี้ทีมงานยกกองพาคุณผู้ชมไปเที่ยวเขาชมเขื่อน นอนฟินฟินริมทะเลสาบ แบบ สองวันหนึ่งคืนกับเขื่อนศรีนครินทร์ อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรีระยะทางก็ไม่ไกลมากนะคะ อยู่ห่างจากกรุงเทพประมาณ สองร้อย กิโลเมตร ซึ่งการเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัวก็ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงเศษๆเท่านั้นค่ะ เมื่อเรามาถึงอำเภอศรีสวัสดิ์จุดแรกที่ต้องรีบแวะไปเช็คอินกันนั้นก็คือที่นี่เลยค่ะ จุดชมวิวสันเขื่อนศรีนครินทร์ซึ่งเป็นเขื่อนอเนกประสงค์แห่งแรกของโครงการพัฒนาลุ่มน้ำแม่กลองนะคะ แล้วก็สร้างขึ้นบนแม่น้ำแควใหญ่ บริเวณบ้านเจ้าเนน ตำบลท่ากระดาน อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ นับเป็นเขื่อนแห่งที่ แปด ในจำนวน สิบเจ็ด แห่ง ที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยสร้างขึ้น ก็เพื่ออำนวยประโยชน์ทางด้านต่างๆ ตลอดจนช่วยพัฒนาชีวิต และก็ส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามด้วยค่ะ ในบริเวณพื้นที่เขื่อนนะคะ ก็จะมีสวนสาธารณะที่ชื่อว่าสวนเวลารำลึกค่ะ สร้างขึ้นในสุภมงคลสมัยที่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงเจริญพระชนมายุ เก้าสิบ พรรษา บนเนื้อที่ สามสิบ ไร่ บริเวณเชิงเขาริมอ่างเก็บน้ำค่ะ ใกล้ท่าเรือเขื่อนศรีนครินทร์ ด้วยรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และตระหนักในพระราชจริยวัตรของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ที่ทรงยึดถือปฏิบัติอีกทั้งแสดงออกให้ประจักษ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของเวลาค่ะ ทรงเชื่อมั่นว่าเวลาเป็นของมีค่า จึงควรใช้เวลาให้เกิดประโยชน์อย่างเต็มที่ในการออกแบบสวน จึงเลือกนาฬิกาแดดเป็นสัญลักษณ์ เพื่อสื่อความสัมพันธ์เกี่ยวกับกาลเวลา นอกจากนี้ยังได้แต่งเติมเสริมสร้างสิ่งตกแต่งต่างๆ ให้เป็นองค์ประกอบที่สมบูรณ์แบบของสวนเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้ค่ะ
ในเขื่อนศรีนครินทร์เนี่ยจะมีความโดดเด่นนะคะในเรื่องของการท่องเที่ยวก็คือเราสามารถเที่ยวได้ทุกฤดูกาลนะคะบางคนกังวลว่าอุ้ยหน้าฝนจะเที่ยวได้ไหมนะคะจริงๆเลยหน้าฝนเนี่ยเป็นฤดูกาลที่สามารถเที่ยวได้แล้วก็มีความปลอดภัยสูงนะคะเพราะเนื่องจากว่าเขื่อนศรีนครินทร์เนี่ยจะไม่มีในเรื่องของน้ำป่าไหลหลากนะคะไม่มีอุทกภัยทางน้ำนะคะนักท่องเที่ยวยังสามารถเที่ยวได้ปกติเลยค่ะ
อีกหนึ่งอันซีนที่คนรักธรรมชาติพลาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือน้ำตกเอราวัณค่ะ น้ำตกขนาดใหญ่และสวยงามมีชื่อเสียงมานาน โดยสายน้ำจะไหลตกมาตามชั้นหิน ยามสะท้อนแสงก็จะเป็นสีฟ้าอมเขียวมรกต เนื่องมาจากลักษณะของเทือกเขา และก็มีเอกลักษณ์มาก เพราะว่าสายน้ำจะไหลจากหน้าผา ไหลลงมายังแอ่งน้ำสีมรกตที่รองรับอยู่เบื้องล่าง ในลักษณะตรงดิ่ง ต่อกันชั้นที่สี่นะคะ ที่มีชื่อเรียกว่าอกนางผีเสื้อ ลักษณะของลานหินขนาดใหญ่ เสมือนกับหน้าอกของผีเสื้อนั่นเอง ชั้นนี้น่าจะสวยสุดๆตอนน้ำเยอะค่ะ ส่วนชั้นที่ห้ามีชื่อว่าเบื่อไม่ลง และชั้นที่หกคือดงพฤกษานะคะ สองชั้นนี้ต้องออกแรงเดินกันหน่อยละค่ะ ระยะทางค่อนข้างไกลและก็ชันพอสมควร น้ำตกเอราวัณเปิดให้เข้าชมทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบแปดนาฬิกา มีโอกาสแวะมาเดินออกแรง พักฟังเสียงน้ำตกสู้ๆ เป็นกำลังใจเพิ่มพลังชีวิตกันค่ะ พักเบรกกันสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าพบกับที่พักสำหรับทริปนี้กับบรรยากาศทะเลสาบเหนือเขื่อนศรีนครินทร์กับภูไพรเลครีสอร์ทกันต่อค่ะ